สวัสดีนะครับเช้าวันที่สอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกลับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ <coughs> ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศหลังจากที่ปิดไปสองนัดนะครับ ครับก็เปิดเป็นจันทร์ แรกของเดือนนะครับเดือนมิถุนายนนะครับ หลังจากที่ปิดไป สองนัดตอนนี้ก็นะครับวันนี้ก็มีควายเข้าสนามอยู่ ประมาณ ยี่สิบตัวนะครับกำลังทยอยมานะครับ งัวกับเข้าสนามประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสี่สิบ สี่สิบตัวนะครับ กำลังทยอยมาอยู่นะครับบางคันก็กำลังเข้านะครับ วันนี้ <coughs> มี ควายงามพอได้เบิ่งอยู่นะครับ ครับ ส่วนมากมีแล้วมีมีมีควายงามมาหลดหนึ่ง <laughs> มี มีควายงามมาหลดหนึ่งนะครับมีควาย ครับสาวนี้ มี อีสานเราเก่าอยู่ดิ มีอีสานเราเก่าอยู่นะครับ จมูกเสือก อมจมูกนี่ ดังจมูกฉีกหน่อยหนึ่งครับ อ๋อนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ ครับนี่ควายงามกำลังผูกนะครับ นะ สาวน้อย สายพัฒนานะครับ ตื่นสนามนิดหน่อยนะครับว่าหัวตะเข่าสนามใหม่ๆ <laughs> ตลาดใหม่ๆเด็กหน่อยจะบาทนะครับเด็กหน่อย
หมื่นสองครับ
หมื่นสองพันสูงประมาณร้อยยี่นะครับ เหลืองดีนะครับข้อดีนะครับ หน้าตาดีนะครับ สายพัฒนานะครับหมื่นสอง สาวสาวใหญ่จัง
สาวใหญ่หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนะสูงร้อยยี่สิบห้าบวก ร้อยแต่ร้อยสามหรอก
สาวพร้อมผสม
ครับ
เนี่ยก็ได้น้ำก็ได้เลี้ยงก็ได้
นะครับขาสวยนะครับ นะครับ ร้อยได้ก็ได้นะ <laughs> นะครับหมื่นเจ็ดสมัย สมัยที่กินหกหมื่นหาที่รุ่นนี้นะ เออ
ตะกี้ตะกี้
<laughs> ตะกี้ตะกี้
แต่บอกเรื่องตะกี้นี่มันราคาดีคักแล้ว
ตะกี้
ตัวนี้ก็หมื่นสองครับนี่
อันนั้นหมื่นสองนะครับสูงร้อยยี่สิบนะครับหมื่นสองนะครับ
นี่งาม
สาวน้อยๆนะครับสายพัฒนานะครับสายพัฒนามาแล้ว
ตัวพุ่นตัวหนึ่งครับพุ่นไก่ๆงาม
ใกล้ๆนั่นจะบาท
ตัวนั้นก็หมื่นสองกันครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เก้าหนึ่งหกสอง
เก้าหนึ่งหกสองนะครับสนใจ
ครับผมราคาต่อรองเลยครับ
เอาได้รถได้ทุกตัวนะครับ
กันบ่ไก่ก็ส่งฟรีให้
นะครับส่งฟรีเลยนะใกล้อยู่พ้นทางนะครับ ครับเป็นไง ขายหลักหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นนิดๆนะครับครับหมื่นนิดๆครับอ๋อทางผุนมีตัวใหญ่กำลังเข้ามานะครับ อ่าช่วงนี้ก็เสียงสี เบาๆจักหน่อยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มีข่าวว่าโควิดมา ครับโควิดมากับไปใส่มาใส่กัน นะครับ เด็กน้อยๆนะครับ เด็กน้อยร้อย นะครับ สิบสอง ครับสิบสอง นะครับ ทางนี้มี นะ ให้กันอยู่ มีให้กันอยู่ อืม มีควายงามเขาดูเนาะสายพัฒนานี่ แม่ลูก หมื่นพัน จอยๆนะครับ ควายงามขาหลายนะเป็นสิร้อยสามหกบวกเกือบร้อยสี่มาร้อยสามหกบวกครับ โอ้ทรงลูกดีครับแม่นี่ครับ ควายงามจังหวัดควายงาม <laughs> ค่าจังหวัดครับ
สามหมื่นกว่านี่ละ
<laughs>
แต่แม่ลูกก็หาสิบกว่าพุ่นละ
แม่ลูกห้าสิบกว่าใช่ไหมนะ สองตัวหนึ่งห้าหมื่นนะครับ ตะกี้นี่ นะครับตะกี้ นะครับสาวน้อยๆตัวเดียวกับหกหมื่นห้านะตะกี้อ๋อ นะครับ สองตัวห้าหมื่นกว่าคนว่า เรียบดีนะ นะครับ ลูกสาวนี่สามหมื่นนะครับสามหมื่นหน่อยๆคนว่า ครับ นะครับโอ้ครับ ควายงาม นะครับ อืม ครับหา ร้อยสามห้าบวกไปหรอกนะครับ ตัวลูกนี่ สูงสูงซัมแม่นะครับลูกสูงซัมแม่ร้อยสามสูง นะครับ โอ้ลูกสูงกว่าแม่นะ ตัวเล็บงามเลยลูกเล็บงามนะครับ ก็ทรงลูกนะครับแม่นี้นะครับ ครับ แม่กับเล็บ เล็บกับพ่อเบิ่งได้แต่ว่าลูกงามงามเหมือนน้องลูกกลมเล็บกลมกระลากเปล่านะครับ ช่วงดีหลังดีนะครับ ช่วงดีหลังดีนะครับ ครับ หางเสมอเข่านะครับ แต่ว่าถ่ายดีครับถ่ายนะครับถ่ายสวยนะครับ สามกว่า แม่ลูกแม่ลูกหาเท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกห้องหาสิบหา
หาสิบห้าสนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
เบอร์เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
เจ็ดหกหก
เจ็ด
เจ็ดหกหก
หก เกินมาตัวหนึ่ง
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
เออ
นะครับแสดงว่าโอ้คนนั้น ตัว เออสองตัวแรกมันมันบอกสองตัวแรกมันไม่ได้บอกสามตัว <laughs> มันก็เลย ครับ สามตัวไทยนะครับอืมนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ เออ แม่ใหญ่เนี่ย ครับหาสิบห้าสันแม่ลูกครับ ว่าแม่ แม่ข้อเนาะลูกข้อใหญ่ข้อหนานะเด็บงามนะครับ ไปแต่ลูกสามกว่านะครับ นะครับ ลูกสามแม่สอง ห้าสิบห้าลูกสามแม่สองนะครับ ครับเพิ่งถ่ายนะครับ เบิ่งลูกนะครับ ขาหลายนะ ครับ สะดือใหญ่อยู่ตอนนะครับนะครับบวมๆนิดนึงนะครับ สะดือเป็นตุ่มน้อยนึงนะครับ อืมครับ บ่น่าเกลียดหรอกนะครับ อืมนะครับ สามกว่าเห็นไหม อืม อืม มาแต่ใส่แกง <laughs> แกงมาแต่ใส่ หน้าตาคือไปทางพม่า <laughs> อืม มาหยกขั้วแล้วบ่ แขกมาขายโรตีกันหลาย <laughs> รวยเด้แขกมาขายโรตีจนรวยนะ อืม คนต่อราคากันอยู่นะครับ อืม ครับ ครับ ยังวนกันอยู่ <laughs> ยังวนกันอยู่นะครับ เอาพอได้เบิ่งนะครับวันนี้นะครับ พอได้เบิ่งนะครับ อืม ครับ นะครับแต่ส่วนมากได้หอยว่านะครับพ่อค้าว่าขาดทุนขาดทุนนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ขาดทุนนะครับ <coughs>